กราบสวัสดีทุก ทุกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้จะพามารีวิวรถ เวฟร้อยเอสของผมที่ทำเครื่องมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็น สเต็ปเครื่องใหม่นะครับทุกคน อืม จากคลิปที่แล้วที่รีวิววัดโวลต์แล้วก็พาไปดูชนนทพาพาไปติดวัดโวลต์เออเสร็จแล้ว ก็คลิปนี้ก็คือจะพามารีวิวสเต็ปแล้วก็งบที่ผมทำไปคันนี้มันเท่าไหร่นะครับ เฉพาะเครื่องเฉพาะลูกสูบเอ่อแบบทำลูกใหม่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็คาบูอะไรอย่างเงี้ยคือทำไปเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้คือ แล้วแต่ร้านแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ร้านนั่นแหละเออนะครับอันนี้รถตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่รถก็คือสภาพเพิ่งจะขี่เสร็จ แต่ขอถอดแมสนั่นทุกคนโอ้ย คืออยู่บ้านนี่แหละ แต่ตอนแรกใส่แมสเหมือนกัน ก็คือตอนนี้คือเพิ่งขี่กลับมาจากโพรามนะครับ ทุกคน ไปอ่าไปเอาหนังสือเรียนนะครับ ก็คือตอนนี้สเต็ปมันประมาณแบบลูกห้าสามมิลนะครับ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน ก็คือส่วนใหญ่อะไรก็ยังเป็นอะไรที่ที่เคยรีวิวไปแหละเพราะว่าไม่ค่อยได้ขยับอะไรเยอะนะครับ แต่ก็จะมีนิดหน่อยอะไรกุกกิ๊กกิ๊กกักน็อตเนิร์ดอะไรนะครับ ทุกคนสเต็ปเครื่องอันนี้เป็นห้าสิบสามมิลนะครับ เป็นร้อยสิบตัวนี้มันจะเป็นตัวร้อยสิบ เอส ที่เขาพูดกันว่ามันจะเป็น ที่จะมี ระยะชักที่ยาวกว่าเวฟร้อยปกติ ผมถามช่างมานะ เพราะว่าพี่ผมบอกผมก็ไม่แน่ใจ เขาบอกว่าระยะชักมันจะยาวกว่า แต่ก็ไม่รู้ไม่ได้ศึกษานะครับ คันนี้เป็นสเต็ปห้าสามชักเดิม นั่นแหละ แล้วก็มีคาบูแดดนะครับหนึ่งตัวแคม ท่อสเตอร์ก็ไล่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้วัด G คือ เคยวัดสูงสุดได้ร้อยสามสิบ G นะทุกคนก็คือรูปก็จะขึ้นให้ข้างๆนะครับ เป็นร้อยสามสิบ G ให้น้องคนที่ขี่ร้อยสิบสีขาวเป็นคนไปวัดให้นะครับ แต่ถนนมัน มันมันก็วิ่งไกลอยู่แหละ เออ ประมาณกิโลวะ ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่าคือวิ่งได้ประมาณร้อยสามสิบ G นะครับ สเตอร์ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะทุกคนเป็นสเตอร์สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูสเตอร์นะ เป็นสิบสี่ยี่สิบเจ็ด โอ้มันมันไม่เห็นเลยว่ะ นี่นี่มันจะอยู่เจอ เห็นไหมทุกคนยี่สิบเจ็ด อ่า นี่ ยี่สิบเจ็ด นี่นี่ก็ได้อ่านี่ ไม่รู้เห็นปะวะ เออเห็นแล้วอ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ ข้างหน้าเป็นสิบสี่นะครับ ก็คือยืนพื้นไว้สิบสี่นะครับไล่ตั้งแต่ผมไล่มาประมาณ ลูกเดิมผมไล่ลงเคยลงเอ้ยเคยลงได้สาม ยี่สิบเก้าลงได้ยี่สิบเก้าไม่ใช่ คือไล่แล้วถามช่างช่างบอกว่าให้ลองใส่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดดูนะครับ เพื่อจะเอาไปเป็นแนวทางก็ลองลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันลงได้อีกนะทุกคน แต่ว่าน้ำหนักผมมันโหหลายโลก็เลยไม่อยากจะลงเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นรถรถใช้งานด้วยก็เลยไม่อยากจะลงเยอะนะครับ แล้วก็ นี่ก็มีกองน้ำมันแบบคลิปที่แล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคาบูแดดที่ติดอยู่นะครับคาบูแดด จะอยู่ส่วนนี้นะครับ นี่ผมเอาตอนแรกมันจะเป็นกองน้ำมันเครื่อง ไม่ใช่กองน้ำมันเป็นกล่องน้ำมันเครื่องที่ตัดมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เอาอะคริลิกปิดไว้นะครับ อะคริลิกข้างหน้านี่นี่เห็นเลย ลูกเดิม เออ นะครับแล้วก็จะมีตอนนี้ก็คือไล่น็อตอยู่นะครับเป็นน็อต คล้ายๆพอตนะแต่เป็น มีตัวเนี้ยพอตมันเขียนพอตอยู่นะ อ่าอ่าเห็นปะเออ ผมซื้อมาตัวละสิบบาทเองนะเนี่ยพวกเนี้ย จะมีน็อตฝาแข้ง น็อตฝาครอบพลาสติกไอเนี่ยฝาครอบคลัตช์ มาตรงนี้แล้วก็จะมีน็อตจานหน้านะครับห้าตัวน็อต น็อตอะไรวะน็อตยึดเบรกปั๊มเบรกสองตัวนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็งบที่ผมใช้กับคันนี้ไป มีคาบูพันห้าร้อยบาทนะครับเป็นเป็นแท้ครับเป็นคอรีดไม่ใช่เป็นเออคอรีดแท้นะครับ เออแล้วตัวคาบูนี้ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะ เก้าร้อยอ๋อเออเก้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นของอันเนี้ยแบบที่เห็นเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่แท้โรงงานเป็นงานไต้หวันนะครับที่ผมไปดูมานะตัวนี้ นะครับแล้วก็ รวมช่างแล้วประมาณพันห้า พันห้าพันหกนะครับแล้วก็ แคมนะครับทุกคนแคมผมหมดไป พันนิดๆนะครับเป็นแคมเขาให้ช่างหาให้นะครับให้ช่างไล่ให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าผมเคยทำเดิมแคมไปแล้วแล้วก็มาเป็นห้าสิบสามมิลนะครับ แล้วก็ชุดลูกสูบกับ เสื้อสูบนะครับที่เป็นชุดเครื่องนะครับก็จะเป็นลูกสูบของอาร์ตนะครับ อาร์ตกล่องอยู่ในบนบ้านนะแต่ว่าตอนตอนนี้เป็นห้าสามอยู่ใส่ลูกเดิมลูกเดิมหัวดำปิดเลยนะครับทุกคน แล้วก็เสื้อสูบไม่ใช่เสื้อสูบใหม่นะเป็นเสื้อสูบที่เอาไปคว้าน ไปคว้านเสื้อมานะครับหมดไป พันแปดร้อย บาทนะครับ คือมันก็ไม่มีบาเก็นนะนะนี่นี่ มันเป็นชักเดิมแต่มันจะมีเงาเงาอ่ะถ้ามองเพลินๆนะครับ เป็นแค่เงาทุกคนอย่าคิดเยอะมันไม่มีอะไรหรอกเออ จริง ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นเวฟร้อยลูกห้าสิบสามมิลไล่สเตอร์แล้ว เหลือลองไล่อีกยาวๆว่าวิ่งทางไกลมันจะวิ่งได้อยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ว่าวิ่งล่าสุดได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ จี พี เอส นะไม่รู้ว่าฟุกหรือได้มานะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าท่อนี่ยังเป็นท่อ ท่อเดินเดินคอแบบใบใบที่เคยรีวิวไว้นะครับ วี ซี ที อ่ะที่ไว้รีวิวไว้นะครับ ขอยี่ห้าสามสองนะครับตัวนี้ยังเป็นท่อนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้เปิด port นะครับทุกคน ยังไม่ได้เปิด port เพราะช่างบอกว่ายังไม่ต้องเปิดลองไล่ให้ได้ ไอ้นั้นก่อนถ้ามันยังไม่แรงเขาบอกว่าถ้าไม่แรงให้ไปเปิด port นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะถ้าใครอยากรู้ว่าผมทำร้านไหนนะผมทำที่ร้านพี่เจมส์นะครับช่างเจมส์ช่างเจมส์อยู่แถวเขาชะงุ้มนะครับ นะครับแถวบ้านนี่แหละเออช่างแถวบ้านนะครับเดี๋ยวเรามา มาฟังเสียงท่อกันนะครับนี่บอดวนก็ยังขึ้นปกตินะครับ นี่ตอนนี้คือ ไม่ดับแล้วนะครับโอเค มันก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยว แต่ว่าคลัตช์ลื่นนะได้ยินเสียงไหมทุกคน เอียดเอียดเอียด แต่พอเดินไปสักพักมันจะไม่ค่อยไดีน นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังนะทุกคน อันนี้คือล่าสุดเป็นสเต็ปห้าสามอยู่นะครับก็คือผ้าเป็นท่อ ท่อของลูกเดิมนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจับไมค์ก่อนเอออันนี้ยังเป็นท่อของลูกเดิมอยู่แต่ว่าคาร์ดลื่นนะครับตอนนี้อาจจะดับแล้วจะดับแล้ว ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เสียงคาร์ดก้อนคาร์ดจะดังตัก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 เลยทุกคนถ้าฟังดีๆนะครับ อ่าดับไปเรียบร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้คือลูกห้าสามเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังอีกรอบนึง ครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงตักตักหน่อยนะ ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าในไมค์จะได้ยินไหม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เฟบลูกอยู่เท่านี้ ครับแล้วก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะนะครับเหลือแค่จะต้องเก็บตังค์เปลี่ยนคาร์ดนะครับเพราะคาร์ดมันดังมากแล้วก็ ลื่นนะสมมติเครื่องร้อนมากจะลื่นมากเลยแบบอื้อดืดๆเลยนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับนี่ อันนี้ทรงรถก็อยู่ประมาณนี้ครับยังไม่โหลดหน้าโหลดหลังยังเป็น เดิมๆเหลือเดี๋ยวจะไปในรถยางนะครับ ประมาณรถยางหน้าให้เล็กกว่านี้ ประมาณห้าสิบร้อยก็พอ ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปหน้าไม่รู้จะทำอะไรแต่คลิปหน้าไม่แน่ใจอาจจะเอาวัดโวลต์นะครับบอกว่าต้องรอก่อน ไปซื้อวัดโวลต์ไว้ติดคันแดงนะครับผมรอดูได้เลยนะครับ น่าจะเป็นการติดที่คล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาดัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามา